สวัสดีครับ คลิปนี้เรามารีวิว จักรยานวินเทจ รุ่นฉลองครบรอบ Anniversary ห้า คันนะครับ คันแรกก็เป็น โอโม รุ่นครบรอบ ห้าสิบ ปีนะครับ จะมีตัวเพจ นะครับ ซึ่งหาดูได้ยากตัวนี้ก็เป็นคันที่ ซี ศูนย์ สาม สอง เก้า ครับ มาที่คันที่สองครับ ก็จะเป็น d a c o d y รุ่นฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปี Anniversary นะครับ จุดเด่นของคันนี้ก็จะเป็นที่ จำนวนผลิตแค่ สองพัน คันครับ คันนี้ก็จะเป็นคันที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า ครับ คันที่สามก็จะเป็น ทอมมาซินี่นะครับ รุ่น Prestige นะครับ คันนี้ก็ ฉลองครบรอบ หกสิบ ปี คันที่สี่จะเป็น G O S รุ่น C t e n t a นะครับ จะมีจุดเด่นที่ท่อบนนะครับ มี ลายธงชาติอิตาลี ฉลองครบรอบ เจ็ดสิบ ปีครับ คันที่ห้าก็จะเป็นเบียงคี้ โดโลไมท์นะครับ ฉลองครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี เบียงคี้ก็ถือว่าเป็นแบรนด์ที่เก่าแก่ที่สุดนะครับ เดี๋ยวในคลิปต่อไปเราจะมาเจาะทั้งห้าคันนี้นะครับ ติดตามดูติดตามชมกันได้ครับ สวัสดีครับ